เราจะไปฟังความคิดเห็นของทางด้านนักวิชาการกันค่ะ ท่านเป็นอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ อาจารย์สมชายปรีชาศิลปะกุลค่ะว่าคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องนี้ มีมุมมองอย่างไรต่อข้อเสนอของนักวิชาการกลุ่มนิติราษฎร์โดยเฉพาะในเรื่องของการเสนอแนวทางการแก้ไขความขัดแย้งภายใต้คอนเซปต์นับหนึ่งใหม่เพื่ออนาคตประเทศไทย ซึ่งหลักการนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องใหม่ที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนในประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ คุณอาจารย์สมชายคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์สมชายคะกับข้อเสนอข้อเรียกร้องของกลุ่มนิติราษฎร์ในเรื่องการล้างผลพวงของการรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 ทั้งหมด เพื่อให้ทุกอย่างกลายเป็นโมฆะและก็เป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง เห็นยังไงคะมองว่าในทางหลักการมันจะสามารถเกิดขึ้นได้ไหมคะ
คือในทางหลักการเนี่ยผมคิดว่าคือจนถึงตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า รัฐประหาร 2549 เนี่ยน่าจะเป็นรัฐประหารที่ประสบความสำเร็จล้มเหลวนะครับ คือล้มเหลวมากที่สุดในการรัฐประหารที่เคยมีมาในสังคมไทย
ค่ะ ค่ะ
และเนี่ย ผมคิดว่าคือ คนจำนวนผมเรียกคนจำนวนมากถึงตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่ว่าจะสีไหนก็ตามนะครับเวลาพูดถึงการรัฐประหารครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกฝ่ายล้วนแต่บอกว่าไม่เห็นด้วยเพราะนั้น ในแง่หนึ่งเนี่ยผมเชื่อข้อดีอันเบื้องต้นคือว่ารัฐประหารครั้งนี้ทำให้เห็นว่าการรัฐประหารไม่ใช่การแก้ไขปัญหาความยุ่งยากทางของการเมืองไทยได้ต่อไปแล้วซึ่งผมเชื่อนี้คือผมเชื่อน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ผมคิดว่าหลายๆคนก็เห็นร่วมกันนะครับว่ามันคงการรัฐประหารเป็นสิ่งที่จัดการปัญหาอะไรไม่ได้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมตอนนี้เนี่ยคือถ้าเกิดข้อเสนอของที่ทางกลุ่มนิติราษฎร์มาเนี่ยผมเชื่อเป็นข้อเสนอที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากนะครับที่พยายามจะให้ทุกคนเริ่มต้นตั้งแต่ เสนอเพื่อกลับไปสู่คล้ายเป็น จุดเริ่มต้นใหม่ของสังคมการเมืองไทยนะครับตอนนี้เนี่ย ซึ่งโดยส่วนตัวผมคิดว่าถ้ามันสามารถทำได้นี่ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นหลักการที่โอเคเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ยคือต้องยอมรับว่า มันมีความยุ่งยากอยู่พอสมควรนะครับว่ามันจะกลับไปได้ไงนะครับยกตัวอย่างเช่น การจะล้มล้างสิ่งที่เรียกว่าผลพวงจากการปฏิวัติเนี่ยอันนี้ผมคิดว่า ปัญหาที่สำคัญข้อนึงก็คือว่าตัวระบบกฎหมายของไทยเนี่ย ซึ่งหมายความว่าทั้งกระบวนการยุติธรรมทั้งศาลหรือทั้งนักกฎหมายที่เกี่ยวข้องเป็นจำนวนมากเนี่ย
ค่ะ
ในระบบกฎหมายของไทยมันได้ผนวกเอาส่วนหนึ่งของการรัฐประหารเนี่ยเข้าไปอยู่ในระบบกฎหมายแล้วเพราะฉะนั้นการจะเลิกกันนี้เนี่ยผมเชื่อไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันคงต้องใช้แรงกดดันหรือต้องใช้เหตุผลต้องใช้ตรรกะอะไรทางกฎหมายเนี่ยมากนะครับคือสมมติเราทั้งหมดเห็นพ้องว่าควรจะเลิก
ค่ะ
นะครับ แต่ก็คือว่าได้บรรทัดฐานที่มันเคยเป็นมาในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันยังคงถูกยึดถือเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าซึ่งอันนี้เป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่าแม้กระทั่งในคำตัดสินหลังๆของศาลรัฐธรรมนูญเองก็ตามนะครับก็ยังคงยึดถือแนวคำพิพากษาซึ่งถือว่า ใครรัฐประหารสำเร็จเนี่ยก็คือควรเป็นคนที่มีอำนาจในการออกกฎหมายเพราะนั้นเนี่ย มันจึงในแง่ของการที่ทำให้มันเกิดผลในความเป็นจริงผมเชื่อมันคงต้องช่วยกันออกแรงเยอะนะครับ
ค่ะแสดงว่าข้อขัดแย้งในความคิดของอาจารย์เองก็มองว่าการที่จะให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อน ที่จะเกิดเหตุการณ์รัฐประหาร 19 กันยายน 2549 โดยเฉพาะการยกเลิกคำสั่งของคณะปฏิรูปการปกครองแล้วก็ให้ทุกคนลืมทุกอย่างนั้นน่าจะเป็นไปค่อนข้างยาก
ค่อนข้างผมคิดว่าค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าคืออันนี้เป็นปัญหาเพราะว่าเป็นปัญหาของตัวระบบกฎหมายไทยที่มันรองรับระบบการรัฐประหารมายาวนานพอสมควรนะครับอย่างน้อยก็ครึ่งศตวรรษแล้วครับประมาณมากกว่า50ปีนะครับที่มันดำเนินต่อมาเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นการจะปรับเปลี่ยนอย่างนี้เนี่ยจงค่อนข้าง
ค่ะ
ยากนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้นะครับในหลายประเทศเนี่ยเคยมีตัวอย่างของ ประเทศบางประเทศที่ เคยตัดสินให้คำสั่งของคณะรัฐประหารเนี่ยนะครับไม่มีผลบังคับใช้เป็นกฎหมายก็เคยมีนะครับในบางประเทศนะครับ
ค่ะในทางทฤษฎีอาจจะมองว่าค่อนข้างเป็นไปได้แต่ในทางปฏิบัติมองว่าเป็นเรื่องยากบางฝ่ายก็มองเช่นเดียวกันค่ะว่าเป็นเพียงข้อเสนอในทางวิชาการแล้วก็อาจเป็นไปไม่ได้เพราะว่าจะมีแรงต้านจากฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยตรงนี้อาจารย์มองว่าฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยจะมีแรงต้านต่อเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าในกรณีนี้เนี่ยฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยผมคิดมันส่วนหนึ่งคงโยงมากับ ปัญหาทางการเมืองที่เป็นอยู่นะครับก็คือว่า
ค่ะ
สภาพทางการเมืองหลัง 2549 เนี่ยนะครับก็เป็นที่รับรู้นะครับว่า มีบางฝ่ายซึ่งมีความเห็นว่าครับว่า ก่อนหน้าการรัฐประหารเนี่ยสังคมไทยอยู่ในตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าถูกครอบงำอย่างเบ็ดเสร็จนะครับเพราะฉะนั้นเข้าใจว่าในแง่จากในแง่ทางทฤษฎีแล้วเนี่ยข้อขัดแย้งอีกประการนึงคือว่ามันคงมีอาจจะมีแรงต้านในทางการเมืองเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทั้งนี้ผมคิดว่าคงจะต้อง พูดคุยนะครับผมคิดว่าคงต้องถกเถียงว่าการล้มล้างผลของการรัฐประหารเนี่ยนะครับมันจะกินความไปถึงขนาดไหนนะครับเพราะผมคิดว่า ข้อเสนอของทางนิติราษฎร์เองก็ตามนะครับไม่ได้หมายความว่าจะต้องหมายความว่าคนที่เคยกระทำความผิดเนี่ยนะครับจะต้องถูกลบล้างความผิดไปทั้งหมดก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นผมคิดว่านี่คงต้อง แยกแยะแต่ละประเด็นออกมาให้ชัดเจนนะครับ
ค่ะ เป็นไปได้ไหมคะว่ากลุ่มนิติราษฎร์ของที่นำโดยอาจารย์วรเจตน์เนี่ยต้องการจุดประเด็นขึ้นมาเพื่อให้สังคมเนี่ยเกิดการถกเถียงกันซึ่งตอนนี้ก็เป็นอยู่นะคะแล้วก็ขณะนี้ก็มีอีกฝ่ายที่เห็นด้วยแล้วก็คัดค้านเพื่อให้มีการตกผลึกทางความคิดในเรื่องของการรัฐประหารแล้วก็การความผิดต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นการ ผมเชื่อข้อเสนอของทางกลุ่มนิติราษฎร์เนี่ยผมเชื่อในแง่หนึ่งคือประมวลให้เห็นปัญหาการใช้กฎหมายที่เกิดขึ้นจากรัฐประหาร 2549 เป็นต้นมานะครับซึ่ง
ค่ะ
ก็คงส่วนนึงก็เป็นคงเรื่องของการรัฐประหารนะครับแต่นอกจากนั้นยังมีส่วนอื่นๆนะครับเช่นมีเรื่องมาตรา 112 นะครับ
ค่ะ
ความผิดฐานหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะครับมีเรื่องของรัฐธรรมนูญ 50 นะครับมีเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าการเยียวยากับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์การใช้ความรุนแรงในปีที่แล้วผมคิดว่ามันคงเป็นในแง่นึงคงเป็นการสะท้อนให้เห็นภาพกว้างของการใช้กฎหมายนะครับที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นในสังคมการเมืองไทยเพราะฉะนั้นในแง่นี้ผมคิดว่า คือหลายๆเรื่องเนี่ยมันคงต้องทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนและการถกเถียงกันอย่างจริงจังให้เกิดขึ้นได้นะครับ
เป็นเหมือนการประมวลข้อเสียที่เกิดจากการรัฐประหารที่เกิดขึ้นนั่นเองใช่ไหมคะ
ครับผม
ทีนี้ข้อเสนอที่ดูเหมือนเป็นรูปธรรมเมื่อสักครู่อาจารย์ได้พูดถึงไปก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญเหมือนกับไม่เชิงแก้ไขซะทีเดียวอาจจะเป็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ดูเหมือนจะไม่ได้เอารัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 มาปรับแก้แต่ว่าเสนอให้เป็นในส่วนของรัฐธรรมนูญ 2475 2489 แล้วก็ 2540 บางส่วนด้วยตรงนี้อาจารย์เห็นด้วยไหมคะกับข้อเสนอของกลุ่มนิติราษฎร์เรื่องนี้ค่ะ
ในแง่หนึ่งผมคิดว่าการนำเอารัฐธรรมนูญ3ฉบับที่ถูกพูดถึงนะครับรัฐธรรมนูญ2475 2489และ2540เนี่ยผมคิดว่า รัฐธรรมนูญทั้ง3ฉบับนี้นะครับเป็นรัฐธรรมนูญที่อาจจะจัดได้ว่ามีความเป็นประชาธิปไตยเนี่ย
ค่ะ
อยู่สูงนะครับเพราะฉะนั้นการเอารัฐธรรมนูญทั้ง3ฉบับนี้มาประมวลแล้วก็เป็นหลักในการที่จะ ออกแบบรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นกระบวนการที่ เป็นหลักที่น่าสนใจนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า แม้ว่าเราจะรัฐธรรมนูญทั้ง3ฉบับนี้มาเป็นหลักเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าคงต้องคิดถึงกันให้มากหรือคงต้องเถียงให้มากก็คือว่า ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีคนที่ไม่เห็นด้วยยังมีอยู่มากนะครับคนที่แม้จะไม่ให้แตะรัฐธรรมนูญเลยนี่ก็ยังมีอยู่เพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ในแง่หนึ่งเนี่ยผมเชื่อมันคงต้องเปิดเวทีให้กว้างขวางขึ้นนะครับว่า ข้อเสนอต่างๆเหล่านี้เนี่ยเช่นโครงสร้างของระบบรัฐสภาจะเป็นไงการรับรองสิทธิเสรีภาพจะเป็นไงเนี่ยผมคิดว่าส่วนนึงคือต้องทำให้กระบวนการการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย มันเป็นเวทีที่คนทุกคนนะครับทุกฝ่ายเนี่ยจะสีไหนกลุ่มไหนก็ได้สามารถเข้ามาผลักดันประเด็นหรือความเห็นของตนเองเนี่ยเข้าไป ในเวทีใหม่อันนี้ได้อันนี้ผมคิดว่าสำคัญนะครับกลุ่มของคณะราษฎรกลุ่มของนิติราษฎร์จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งจะเข้ามาผลักดันด้วยนะครับในขณะที่ นอกจากนั้นก็จะมีกลุ่มอื่นๆด้วยก็ได้นะครับผมคิดว่า
ค่ะ
เข้ามาผลักดันภายใต้หลักการอย่างน้อยผมคิดถ้าเรายืนบนหลักการประชาธิปไตยร่วมกันมันก็น่าจะเป็นเวทีแบบนี้นะครับ
ค่ะการเปิดเวทีให้กับคนทุกคนทุกฝ่ายได้แสดงความคิดเห็นในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญตรงนี้จะสามารถเป็นข้อเสนอแนะที่เสนอแนะไปยังรัฐบาลได้ด้วยไหมคะ
ผมคิดว่า คือส่วนหนึ่งรัฐบาลเองก็มีแนวนโยบายนี้อยู่นะครับตอนที่แถลงเอาไว้ผมคิดว่า สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นคือว่าถ้าเกิดรัฐบาลนะครับอยากจะทำให้เรื่องนี้ เป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ มันนำไปสู่การทางออกของสังคมไทยเนี่ยจริงๆมันคงต้องเป็นกระบวนการที่ต้องยอมรับกับคนทุกฝ่ายนะครับคือกระบวนการประเภทแบบที่เคยเกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับเช่นรัฐธรรมนูญ2550นะครับหรือการแก้ไขที่ประเภทแบบมัดมือชกนะครับตั้งกรรมการมาแล้วงุบยิบงุบยิบทำกัน10-20
ค่ะ
คนเนี่ยผมคิดว่า อันนี้น่าจะเป็นวิธีการที่พ้นสมัยไปแล้วนะครับคือมันอาจจะผ่านนะครับแต่ว่ามันจะไม่ช่วยแก้ไขปัญหาสังคมใดๆเพราะฉะนั้นทางที่ดีสุดคือมันคงต้องทำให้เวทีอันนี้เนี่ย มันเปิดกว้างให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ
ค่ะมาถึงย้อนกลับไปบทเรียนที่ประเทศไทยได้รับจากการรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 สำหรับอาจารย์คืออะไรคะแต่ว่าเห็นอาจารย์พูดในงานเสวนาอยู่หลายครั้งเหมือนกันว่ารัฐประหารไม่สามารถแก้ปัญหาในสังคมไทยได้อีกต่อไปแล้วนั่นหมายความว่าไม่ควรเกิดรัฐประหารเกิดขึ้นอีกต่อไปในประเทศไทยใช่ไหมคะ
คือถ้าจะมีอะไรผมคิดว่าคือรัฐประหารเนี่ยนะครับ2549เนี่ย น่าจะเป็นรัฐประหารที่ มีคนต่อต้านและมีคนคัดค้านหลังจากการรัฐประหารเกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าต่อเนื่องและสม่ำเสมอมากกว่าการรัฐประหารครั้งไหนนะครับ
ค่ะ
ทั้งฝ่ายที่เคยสนับสนุนนะครับผมคิดว่าฝ่ายที่เคยสนับสนุนหรือฝ่ายที่อะไรล่ะผมเชื่อตอนนี้คือไม่มีใครสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเห็นด้วยรัฐประหาร2549นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่นี้ผมคิดว่าสังคมไทยน่าจะพอเป็นมติร่วมๆกันนะครับว่ารัฐประหารเนี่ยมัน แก้ไขปัญหาการเมืองไทยไม่ได้หรอกมันคงต้องใช้วิธีการอื่นๆแต่ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับมันอาจจะเกิดก็ได้แต่คือ
ค่ะ
ถ้าบทเรียนที่บอกไว้คือว่ามันแก้ไขปัญหาอะไร ไม่ได้เมื่อไม่ได้ปุ๊บเนี่ยวิธีการที่ควรจะทำอยู่ก็คือก็กลับมาใช้วิธีการแบบไปใช้ไปนะครับ อาจจะไม่เร็วนะครับเราอาจจะต้องเถียงกับคนอื่นๆมากขึ้นแต่ว่าอย่างน้อยมัน ก็ดีกว่าการแก้ไขปัญหาแบบรัฐประหารที่จะไม่ทำอะไรให้มันดีขึ้นเลยนะครับ
ค่ะมองว่า 5 ปีที่ผ่านมาประชาชนเข้มแข็งขึ้นไหมคะในการที่จะต่อต้านการรัฐประหาร
ผมคิดว่า สำนึกเรื่องการต่อต้านรัฐประหารเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า5 ปีที่ผ่านมามันก็มีรอย มีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับอย่างกรณี 2-3 ปีที่ผ่านมามีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่า ในแง่หนึ่งถ้ากับการต่อต้านรัฐประหารเนี่ยผมคิดว่าเข้มแข็งมากขึ้นแต่ในแง่หนึ่งเราก็ดูเหมือนว่าเราต้องสูญเสียมากเกิน กว่าที่มันควรจะเป็นนะครับ
ค่ะ
เราจริงๆที่ผ่านมาผมคิดเราน่าจะ ไม่จำเป็นต้องมาให้ถึงจุดที่มันสูญเสียได้มากขนาดนี้นะครับแต่มันก็เกิดขึ้นซึ่งก็คงเป็นเรื่องที่คงต้องคิดหาทางแก้ไขและเยียวยาต่อไปนะครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์สมชายมากค่ะที่มาให้ข้อคิดเห็นในเรื่องนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์สมชายปรีชาศิลปกุลนะคะท่านเป็นนักวิชาการคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้มองถึงแนวคิดแถลงการของกลุ่มนิติราษฎร์ซึ่งนำโดยอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์นะคะคือมองว่าน่าสนใจแต่ว่าอาจจะยุ่งยากในเรื่องของข้อกฎหมายเพราะว่ามีบรรทัดฐานที่ตั้งแต่ในอดีตที่ได้ปฏิบัติกันมานะคะจะมาล้มล้างกระบวนการในส่วนของส่วนต่างๆที่ได้ปฏิบัติกันมานั้นอาจจะเป็นไปค่อนข้างยากแต่ว่า
ครับ
น่าจะทำได้ โดยเฉพาะในส่วนของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะต้องมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนทุกภาคส่วนให้มากขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาในส่วนที่เป็นปมขัดแย้งกันมานานตั้งแต่การรัฐประหาร 19 กันยาระยะเวลาถึงตอนนี้ก็
ที่เกิดขึ้นมา
5 ปีแล้วนั่นเองค่ะ
นะครับ